ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตี้ยน้อยคูโบต้าซิ่ง channel ครับ วันนี้ก็ได้รับภารกิจไปกู้รถ L อีกสองคันว่าซั่น ติดลม สิกู้ได้บ่ หรือว่าต้องเอิ้น M6240 คือเก่า ก็ติดตามเบิ่งครับ
น้ำ น้ำ
โอ้ย ฮอดแล้วครับพี่น้อง คืออยู่ไกลทางเลยครับ ป๊าด ขนาดรถอีต๊อกก็ยังไปสิบ่ได้ เอิ้งผู้ได้ยกหางย่าง อย่าหาทำนะครับพี่น้อง ปลูกมันในไร่นา ในแปลงนานี่ ติดเป็นติดครับพี่น้อง MU สิเข้าไปได้บ่ครับนี่ อยู่ไกลเลยครับนี่ จ้างเขาดำ ซูมให้เบิ่งครับ โอ้ย ไกลแฮง โอ้ย กล้องกันมาซูมจนส่องบ่เห็นนะครับ ถ่ายหน้าเจ้าของรถก่อนนะ โอ้ย เจ๊ เจ๊ยอม อย่าหาทำนะพี่น้อง เออ คนดีแต่ว่าเจ้าของรถเพิ่นบ่ดิ้นหลายนะ เออ จังซั่นละ เอาให้มันสั้นที่สุด เฮ็ดสองรอบ ยกใบมีดขึ้น เออ เอาข้องใส่ใบมีดนั่นนะ โค้งมาเลย โค้งมา โค้งมากอพี้ เออ เออ อันแหละ เอาลอดหม่องเก่าละ โค้งขึ้นไปหม่องเก่าอันนะ ไว้สิหลายรอบแท้ เอามาโลด เอาลอดตามเส้นเก่ามันน่ะ เอาขึ้นไปคล้องตัวเทิงหั่นละ นายพวกคลิปเลี้ยวเนี่ย ไม่ยอมวางมือเลย เออวางไว้หาลาเดี๋ยวที่ลากไปเองหรอก เอามาถ่ายคลิปให้ได้เนี่ย ถือกล้อง ถือแต่กล้องถือดิ สรุปว่าบ่ขึ้นเนาะครับนะสองรอบแล้วรอบ62ครับ อ่ะมาไปที่เรียบร้อย M62
ส่องไฟไว้ท้ายยังเดือดส่องไฟ600ได้ส่อง มันลงมัน600
ใบปอใบปอมาถ่ายคลิปให้นะใบปอ เร็วเร็ว
ภารกิจกู้ L50 ย่านค่าน้ำกันก็เลยเอามาสองคันนะครับ เพราะว่ามันต้องดินแห้งพอสมควร ย่านมันดินขาดก่อน
แต่มันดินขาดก่อน
เออ
พี่น้อง
เออ <laughs> ลูกก็ได้เนาะ เอาไว้สิเกิดว่า หนึ่งสอง เห็นว่า เดี๋ยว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  อิหยังล่ะคืองอแข็งแนวน่ะ แนวใดล่ะ คืออยากแต่อยากแต่ว่า ใบมีดคืองอไปแนวนี้
ได้อยู่
มันคืองอไปแนวนี้ โอ้ย เกิบพ่อขาดล่ะ บ่เห็นบ่เกิบขาด
น้ำถอดออกค่ะ เกิบขาดก็ถอดออก น้ำถอดออก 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 น้ำถอดออก
เป็นจั่งใด
ถอดออก
สลักบ่มีว่าซั่น สลักใบมีดตัวท้ายบ่มี
น้ำถอดออก
เอา
น้ำถอดออก
มีปัญหาแหละครับ ปัญหาใหญ่ครับ
ปัญหาใหญ่หลวง
เจ้าของรถไถว่าสลักบ่มี เอาไม้ตอกไว้ว่าซั่น จังบ่ครับ แล้วเบิ่งงานเขาเลยครับพุ้น
คานบิด
เบิ่ง เห็นบ่ครับพุ้น
จูบเนาะ
บิดไปเลย
โอ้ย ขายดึงแบบเดียวเลย โตพาน
อย่าหาทำนะครับพี่น้อง เอาไม้เฮ็ดสลักว่าซั่น รถติดบ่บอกกัน ให้กันลากอย่างเดียว
เอาน้ำ
ฮะ
หาหนู
มา มา ไป ไป ยกที่สาม จะขึ้นบ่ ยกที่สามครับ ว่าหันคานคดครับ ดึงคักหลาย เห็นบ่ สิฆ่านำกันสับเถอะ ข้างนั้นมันบ่ใส่เผาหน้าโอ้ยแต่แนวแต่เนาะ ขั้น62 MU กับสิฆ่าบาดเอ้ามีแต่แนวแต่เนาะขั้นนั้นก็บ่ทันขึ้น ยกที่สามครับยกที่สามนี่ ขึ้นบ่ขึ้นเด้อ หาเหลี่ยมหาลายอยู่ลมไปเบิด เอาเบิ่งว่านี่ ขึ้นบ่ บ่อยู่ บ่อยู่ครับ MU บ่อยู่ MU สิค่า62กะลง บ่ธรรมดา ติดนำกัน ต้องมีขั้นที่สี่ เขาดึงบ่ได้ ติดไปเบิด เมื่อกี้บ่ได้ถ่าย62ติด เกือบมันค่านำกันเบิดสามตัว
ขั้นแรกยังบ่ขึ้นเนาะครับเนาะมาเบิ่งขั้นที่สองสิขึ้นบ่ ขั้นที่สองก็ แบบนี้แหละ ไหม ตั้งรถอยู่คลองพี่ แต่ว่าอย่าเข้าใกล้กันแท้ แต่บ่ซั่นมันสิขัดรถมันสิ ต้องมาคล้องนี่แต่ว่าอย่าเข้าคล้องเลาะกันแท้
เพราะว่าเขาไก่แค่เขา
ถอยไม้ก่อนถอยไม้ก่อนมันสลิงมันสิขาด เดี๋ยวก่อนไอ้พ่อน ตั้งรับไม้ก่อน มันหักโลดแห้งโพด
ว่าผมมันเป็นตะแข็ง
มันแข็งอยู่มันหักรถ มันหักแข้งโพด บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเอาหาเก็บกู้แต่รถค่าละมื้อนี้ เมื่อคืนก็ฝนตกเบิดคืน โอ้ อ้าวขึ้นแล้วโอ้ ขึ้นแล้วครับเรียบร้อย เดี๋ยวติดตามขั้น ที่ยังบ่ทันขึ้นอยู่ครับ ดู เบิ่งกันยาวๆไอ้คลิปนี้ ต่อครับต่อ ไปได้สลิงมาใหม่ครับแบบยาวเลยบาทนี่ ลมก็แห้งเนาะครับ ลมวีวีปานเดือน11ได้รถหน่อยมาอีกขั้นหนึ่ง เบิ่งสิขึ้นบ่ นี่คือการเตรียม ของสลิงเนาะครับเนาะ3 คัน M62 MU57 L5018 SP ลาก L5018 ขั้นเดียวสิขึ้นว่าพี่น้องมาเบิ่งกันไปเรื่อยๆยาวๆ นี่คือวิธีของรถไถ ซอยเรือกัน เสียงลมอาจจะดังแน่จังหน่อยเนาะครับเนาะ รถตักตอกเข้ากับมาล่อถาขาดอย่างเดียวละบาทนี่รถไถคือหนีอย่างเดียวละบาท ข้อสามเนาะครับ ข้อสาม เรียบร้อยครับขึ้นแล้วครับ โอ้ โอเคขึ้นแล้วครับ วันนี้ไปเบิ่งความเสียหายของคันที่เพิ่นบ่มีสลักใส่แล้วเพิ่นบ่บอกเนาะครับเนาะ โอ้รถไอ้พรแห้งเว้ย กันว่ามีรถไอ้พรนี่แล้วบ่เกิน กันว่ามีรถเจ้านี่บ่เกินเนาะ โอ้ยเกือบหัวเข่ากูย่านได้งานรถอีตอกนุ่งโลอยู่บ่าเด้อ งอแห้งบ่ ฮะ บิดอะเนาะ หูมันบิดเห็นบ่ นั่น เอารถไถยู่ลบบ่
โอ้ยไหน
ก็ยู่ตำลบขึ้นไปฝุ่น
ย้อนลงก่อนบ่ย้อนลงก่อนแล้วก็อยู่ไปบ่
เออ
ลองตัวตอกเนาะ
เออ เอาหาสลิงมาลากโรตารี่ขึ้นมา
ไม่ขาด นะ
อุ้ยไม่ขาดระยะเอาไม่ตอกไว้แบบเต็มหูเลยวุ้ยกึ่งไม่โยงบ่อยู่
ไม่โอ้ยเราออกจากไหนบัด
<laughs> ก่อนตอกออกเด้อ
โอ้ยไม่
สลักไม่ยุ่งเอาบ่อยู่
มาซิลิงตัวนั้นตี้ โอ้ย ต่อยไหนยิ้มอยู่ ต่อยหลังยิ้มอยู่
เอาตัวยาวนี่ยังอยู่ เอารถไปทางไหนเอารถไปก่อน
ย่างได้อยู่ ย่างได้
เอารถมึงน่ะลากขึ้นมาแล้วจึงค่อยมาสูบหางใส่ ใบมีดหามมาสูบใส่เดี๋ยวนี้ก็ได้
ช่างสูบก่อน ได้ดึงลง
เออให้ถ่าย
เดี๋ยวสลักไม่ยุ่งเนี่ย
สลักไม่โยงว่าชาน
นี่เดี๋ยวสลักไม่ยุ่ง
ไม่พยุงก็เอาบ่อยู่ ขาดครับเจอสองคันเข้าไป โครงสร้างอาจจะเสียหายเล็กน้อย
โอ้ยบ่เบิดหลายหรอก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
เด็ดเอา
คลิปนี้ก็อาจจะยาวแน่ ขอบคุณครับ
ได้หรอ